แจ้งข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับการเพิ่มวงเงิน ให้กับคุณผู้ชมเป็นของขวัญปีใหม่ในปี 2566 กลุ่มนี้รับสูงสุดถึง 1,500 บาท เช็คเลยรับเงินวันไหน และตอนนี้เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารในการเปิดเผยของขวัญปีใหม่ในปี 2566 สำหรับผู้สูงอายุ และก็ในส่วนของคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสม.และอสส.ทั่วประเทศ ที่จะได้รับวงเงินเพิ่มเป็น 1,500 บาท ซึ่งข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ออกมากล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขว่า การประชุมผู้บริหารครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปี 2565 ซึ่งก็มีหลายเรื่อง และเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของขวัญปีใหม่ในปี 2566 ซึ่งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขจะเน้นดูแลในส่วนของผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ การมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มอสม.และอสส.ซึ่งในส่วนของกลุ่มอสม.และอสส.แล้วก็บุคลากรสาธารณสุข โดยเฉพาะกลุ่มอสม.ตอนนี้นะคะ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขโดยนายอนุทินชาญวีรกูลกำลังจะเตรียมเสนอในการอนุมัติเพิ่มวงเงินค่าป่วยการจาก 1,000 บาทต่อเดือนของกลุ่มอสม.และอสส.ให้เป็น 1,500 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวนี้ก็ได้รับคำยืนยันแล้วก็เป็นข่าวดีด้วยนะคะคุณผู้ชม จากนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริหารสุขภาพ หรือว่าสบส.ก็กล่าวว่า ในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสม.เรื่องค่าป่วยการขณะนี้ยังเป็นอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนเหมือนเดิม แต่ในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขมีการของงบประมาณหรือว่างบกลางเพื่อขอเพิ่มเงินให้กับพี่น้องกลุ่มอสม.และอสส.ทั่วประเทศเป็น 1,500 บาทต่อเดือนในปี 2566 แน่นอน ซึ่งภาระงานของอสม.ก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก็ถือว่าเป็นข่าวดี และก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขอย่างเช่นกลุ่มอสม.และอสส.นะคะ ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินรับเงินวันไหน รอเข้าครม.แล้วเราจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ